คฤหาสน์ครอบครัว โพลีพลัส นิด อรพันธ์ คฤหาสน์ครอบครัวโพลีพลัส จากสาวน้อยวัยใสผมม้าฟันกระต่าย อดีตนางเอกปั้นของสุภักษร ที่โด่งดังจากหนังวัยรุ่น วันวานยังหวานอยู่เมื่อ สิบ ปีก่อน มาเป็นคุณนิดไฮโซ บอสใหญ่แห่งค่ายโพลีพลัส บริษัทผู้ผลิตรายการทีวีและสื่อ บันเทิงครบวงจร วันนี้เธอพิสูจน์ตนเองแล้วว่าไม่ใช่ดาราไร้สมอง แต่ยังมากด้วยชั้นเชิงการทำธุรกิจบันเทิงอีกด้วย ได้สมฐานะสะใภ้ไทยรัฐ หนังสือพิมพ์หัวสี ที่ทรงอิทธิพลต่อชาวบ้านมานานหลายสิบปี นิดอรพันธ์ จับงานทีวีครั้งแรกด้วยการผลิตรายการเด็กที่นี่มีเพื่อน ต่อมาพัฒนารายการไปสู่รายการวาไรตี้อีกนับสิบรายการ และที่ทำให้โพลีพลัสในฐานะผู้จัดรายการโด่งดัง และจับตามองมากที่สุดคือ สมาคมชมดาว รายการทอล์กโชว์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ติดต่อกันเป็นเวลานานกว่า เก้า โดยสามารถครองเรตติ้งอันดับต้นๆได้ทุกสัปดาห์ เพราะกลยุทธ์และบารมีสะใภ้ของสื่อสิ่งพิมพ์ยักษ์ทำให้บรรดาดารานักแสดงใหญ่ๆดังๆ ที่มักตกเป็นข่าว เป็นกระแสในช่วงนั้น ค่อนข้างเกรงใจ และมาออกรายการและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หากทีมงานรายการติดต่อ หรือคุณนิดลงมือเชิญด้วยตัวเอง ไม่มีคำว่าไม่ว่าง ความเป็นคนจริงจังทุ่มเท และพิถีพิถัน เป็นที่กล่าวขานของพนักงาน เพราะต้นฉบับสิ่งพิมพ์ ในเครือแทบทุกหัวของ โพลีพลัส พับลิชชิ่ง ต้องผ่านสายตา และการตรวจทานของบอสหญิงคนนี้ นอกจากนี้เธอยังเป็นคนค่อนข้างช่างเลือก โดยเฉพาะคนที่จะเป็นพนักงานโพลีพลัส ว่ากันว่าเธอต้องเช็ควันเดือนปี ว่าสมพงษ์กับองค์กรหรือไม่ นอกเหนือจากประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ของพนักงานแต่ละคน กว่า สิบ ปีที่นิดอรพันธ์ได้คลุกคลีในวงการในฐานะผู้จัดรายการหญิง ที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในวงการ เพราะปัจจุบันบริษัทโพลีพลัสไม่ใช่บริษัทผลิตรายการเด็กเล็กๆอีกต่อไป แต่เป็นอาณาจักรบันเทิงครบวงจร ที่มีบริษัทในเครือ ครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจ พี อาร์ จัดงานอีเวนต์ Organizer ในนาม โพลีพลัส Organizer งานผลิตรายการถ่ายทำในสตูดิโอ ในนาม โพลีพลัส สตูดิโอ งานผลิตสิ่งพิมพ์ ในนาม โพลีพลัส พับลิชชิ่ง จำกัด เจ้าของนิตยสารสังคมบันเทิงอุ๊บ ที่นำเสนอข่าวบันเทิงล้วงลึก ในสไตล์เฉพาะตัว ล่าสุด เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา เธอตัดสินใจเปิดบริษัทใหม่อีกแห่งหนึ่ง ชื่อ โพลีพลัส เอ็กซ์ตร้า จำกัด เพื่อเป็น โปรดักชั่นเฮาส์ รับผลิตงานด้านโทรทัศน์ทุกประเภทให้กับองค์กรอื่นๆ อาทิ งานโฆษณาต่างๆ ปัจจุบันรายการโทรทัศน์ล่าสุดของ โพลีพลัส ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ได้แก่ รายการ วี ไอ พี รักเอ่ย วันวานยังหวานอยู่ อุ๊บส์ ออนแอร์ ดาวกระจาย ดาวกระจายสุดสัปดาห์ ศึก สิบสอง ราศี และตลาดสดสนามเป้า ทั้งหมดนี้จึงเป็นผลผลิตชิ้นเอกที่พิสูจน์ถึงความทุ่มเท อันมาจากน้ำพักน้ำแรง บวกสองมือของผู้หญิงชื่อนิด ในฐานะบิ๊กวงการบันเทิง